เมื่อยมื้อนี้เมื่อยหลาย
<laughs> สวัสดีครับแม่ต้นครับ
ดีจ้า
<laughs> ดีจ้าเหนื่อยไหมครับวันนี้
เมื่อย
เหนื่อย นู่นร้านอยู่นู่นร้านก็ยังสู้อยู่เลยครับ ตอนนี้มานั่งเฝ้าร้านคั่วไก่นะครับ
วันนี้เหลือ
อันนี้เหลือ
หกถุง ตืมไปน้ำตืมล่ะ <laughs>
<laughs> มีอะไรจะเล่าให้ เอฟ ซี ฟังไหมครับ
บ่มีหยัง <laughs>
ช่วงโควิดนี้เป็นไงบ้างครับ
สบาย นอน
<laughs>
นอนเอาเงินเก่ามาใช้
นอนเอาเงินเก่ามาใช้นะครับ ดีจังมีเงินให้ใช้
ใช้อย่างประหยัด
ใช้อย่างประหยัด
นอนแล้วก็กิน กินแล้วก็นอน
แม่ต้นนี่คือใครครับ
แม่ของต้น แม่ของต้น
แม่ ขายอะไรครับ
ขายผัดไทยครับ
ขายผัดไทยครับ ขายมากี่ปีแล้วครับ
สิบกว่าปี
สิบกว่าปี ตอนนี้มีแฟรนไชส์ไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีแฟรนไชส์นะครับ ฟังกันชัดๆแม่ต้นไม่มีแฟรนไชส์นะครับ ช่วงโควิดนี้ก็ใช้เงินเก่าใช่ไหมครับ ตอบไปแล้ว
พ่อลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปเนาะ
งานเยอะไม่ได้มาเลยครับเนี่ย
โอ้ยล่ะเป็นไหนยัง
โอ้
เก็บไว้กี่วันนะครับ
ฮะ
เก็บไว้ได้กี่วันนะครับ
อันนี้เหรอ
ใช่
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้แค่นั้นเหรอลูกมันจะไม่อร่อย
แล้วแล้วถ้ามันยังไม่เสียนี่เก็บไว้ได้กี่วัน
แช่ตู้เย็นไหมลูก
ได้หลายวันไหมครับ
ไม่
ไปไหน
สะสะห่อครับพี่
ฮะ
อ่า
เป็นไหนลูกสวนยางเฮามีราคาบ่
ราคาเพิ่งเริ่มขึ้นนะครับ
ฮะ
โอ้
อ่าแถมหนึ่งห่อนะครับกินให้หมดนะครับ
เอาไหมครับ
ใจดีแถมตลอดเลยครับ
ลูกสาวอยู่นะ
เนี่ยจะขาดทุนนะ
อยู่
นะครับ
อยู่อะไรนะ
เขื่อนครับ
โอ
เขื่อน ค้ รับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
มานั่งแอร์เย็นๆเด้อ
ครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
<laughs> หล่าเพิ่นขายเพิ่นมีสวนยางเพิ่นรับซื้อยาง
อ่า โอเคครับ
โอเคซื้อยาง
โอเคครับ ฝั่งนู้นเขาก็ขายได้เรื่อยๆนะแม่
ขายเรื่อยๆแล้วมันยี่สิบบาท
<laughs>
แขกเข้ามันเบิด
อ่าฮะ
จริงๆพัดอีกก็ได้ขายเลย หนึ่งห่อแล้วครับ
<laughs> หมดเวลาขายแล้วไงครับ มันจะสามทุ่มแล้วครับ
โอ้ย
สัมภาษณ์อะไรดี
บ่มีแนวสัมภาษณ์ดอก
แต่ก่อนเนี่ยทำมาเยอะครับ แต่หายไปหมดแล้วครับ ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับ ยังไม่มีประวัติแม่เลย เอาประวัติหน่อยสักนิดนึง
วัดอะไร
ทำยังไงถึงขายดีครับ
ทำดี
ทำดีใช่ไหมครับ
ทำดีก็ขายดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อีหลามากับไผ ค่ะ โอ้ยสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณแดงครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณดีขึ้น
อ่า เห็นไหมครับ มีแต่คนรัก ใครเอา
พนักงาน
อดีตพนักงาน
ตัดออก
เห็นไหมครับ ร้านผัดไทยยังผัดไม่หยุดเลยครับ คนอื่นหยุดกันหมดแล้วนะเนี่ย แทบจะไม่มีคนเดินแล้วนะครับ แต่ผัดไทยเขาก็ยังผัดอยู่นะครับ
บ่พัดบ่ได้ละลูกค้าลูกค้ามาลูกค้าต้องได้กิน
ลูกค้ามาลูกค้าต้องได้ทาน
จ้ะ
สโลแกนผัดไทยแม่ต้นว่ายังไงครับ
เอ่อคิดดีทำดี
คิดดีทำดีนะครับ
เออก็เจอแต่สิ่งดีๆขายดี
จะได้เจอ เจอแต่สิ่งดีๆ ขายดี
ขายดีขายดี
ขายดี ขายดี ขายดีๆครับ อ่าครับ มีอะไรฝาก เอฟ ซี ไหมครับวันนี้
ไม่มีอะไร
<laughs>
ก็คิดฮอด เอฟ ซี ทุกคน
เออครับ
คันว่างๆก็มาเด้อแม่ต้นสิเลี้ยงผัดไทยฟรี
โอ้ ดีมากเลยครับ <laughs> วันนี้ก็ไม่มีอะไร บ๊ายบาย
จ้าบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
เมื่อยมื้อนี้เมื่อยหลาย
<laughs>